BigDestination ร่วมกับ Eliteholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมืองไต้หวันครับ
เราอยู่ที่ถนนเขาเรียกย่านดีกว่าเขาใช้คำว่าย่าน yingge คุณผู้ชมครับ
ผมได้ชามข้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับ หรือจะไปใส่น้ำชาก็ได้ครับ โอ้โห สุดยอดพี่เอ๋ ชิ้นเดียวในโลก
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ถนนแห่งเซรามิก yingge Street ไต้หวัน ถนน yingge เป็นย่านการค้าด้านเซรามิกที่มีอายุมากกว่า 200 ปี โดยเป็นถนนที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร อัดแน่นไปด้วยกิจการด้านเซรามิกมากกว่า 800 ล้านค้า เป็นแหล่งเซรามิกสำคัญของไต้หวันที่มีผลิตภัณฑ์ผลิตออกมามากกว่า 2 ล้านชิ้นต่อปี และขายได้ถึง 2.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับที่นี่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจงานด้านเซรามิกมากกว่า 1 ล้านคนต่อปี ซึ่งสร้างรายได้มากถึงประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เราบินกันมา 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคุณผู้ชมฮะมาลงที่นี่เลย ลงที่ไทเปเมืองหลวงแล้วพามาที่นี่เลยเนื่องจากว่านี่เป็นเมืองหลวงของเซรามิก
ไตเป โอ้ย
นี่เราอยู่ที่ถนน เขาเรียกย่านดีกว่าเขาใช้คำว่าย่าน yingge คุณผู้ชมครับ ย่าน yingge นี่เมื่อก่อนเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นย่านโรงงาน เซรามิกเลย ทำเซรามิกเป็นอุตสาหกรรม ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นโรงงานทั้งหมดแถวนี้เป็นโรงงานทำมันเหมือนลำปางเลยเขามาแบบมาช้อปปิ้ง
โอ้ เอ้าจริงเหรอจริง
ช่วยกาไก่มั่งอะไรแถวนี้เหมือนกันเลยคุณผู้ชมที่นี่เต็มไปหมด
อะไร
ถนน yingge ถือเป็นแหล่งค้าขายเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองหลวงแห่งนี้มาอย่างยาวนานครับ โดยเป็นศูนย์กลางสินค้าด้านเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวัน ซึ่งจัดเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะจากเซรามิก นอกจากนี้แล้วถนนสายนี้ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุด นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา yingge ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงวิวัฒนาการเครื่องปั้นดินเผาของไต้หวัน และยังเป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาแห่งแรกของไต้หวันอีกด้วยครับ ซึ่งภายในก็จะมีการจัดการแสดงนิทรรศการศิลปะเซรามิกเครื่องปั้นดินเผาจนถึงเครื่องปั้นดินเผาแบบประยุกต์ที่มาตั้งโชว์ให้ได้ชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวครับถัดจากพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา เราก็มาพบกับชูพอตเทอรี่ศูนย์การเรียนรู้ด้านเซรามิก ซึ่งภายในนั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามคุณเอและคุณนิรุตเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ที่พาเขามาที่เนี่ยนี่
โอ
ขออนุญาตเรียนบอกว่าที่
้ เขาได้รับรางวัลใช่ไหม
เขาชื่อชูพอตเทอรี่ที่นี่เขาได้รางวัล
อ่าฮะ
Good Design ปี 2016 นะฮะในนี้นอกจากจะเป็น เรื่องของการโชว์งานศิลปะขายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาดูเต็มไปหมดเลย Ceramic Classroom Inquiry นี่
อ่า Pottery Information ตรงนี้ก็มามีหน่วยประชาสัมพันธ์
ครบเลย
แล้วก็มีการเรียนทำเซรามิก
เป็นไงล่ะ นี่โอ้โหแล้วรอบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับพี่ผู้ชมครับมีนะ
โอ้โหเข้ามาก็ตื่นเต้นแล้วซื้อเลยดีกว่าเราจะได้ไปเราจะได้ไปหิว
เดี๋ยวซื้อเลยเหรอ เดี๋ยวนี่ มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ
โอ้โหเข้ามาก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยพี่เอ๋
สวยงามมากเป็นโรงงานเก่าจริงๆครับด้านหลังมีรถไฟวิ่งผ่านตลอดเวลาโอ้โหนี่ตัวอย่างแค่ชามข้างในนี่ลายตกเพลงไปจ่ายอย่างเดียวข้างในนี่เป็นลายดอกบัวสัน
ระวังระวัง เราสองคนซนด้วยไปไหนทำก็ตกแตกหมดเลยแรง
มีจานชามที่หน้าตาแปลกๆเยอะเลยนะครับ
นอกจากนี้แล้วที่นี่ยังมีศูนย์ฝึกทักษะที่เปิดสอนวิธีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาผ่านฝีมือผู้มีประสบการณ์ที่จะคอยมาดูแลอย่างใกล้ชิดจึงทำให้ที่นี่ได้รับความนิยมจากเด็กๆและนักท่องเที่ยวมากทีเดียวครับ
เหล่าซื้อ ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยเราซื้อนี่ไงนี่ไง
ซื้ออะไรเขาซื้ออะไร
เรา เดี๋ยวให้เขาโชว์ก่อนว่าใช่ของจริงไหมเขาโม้เราไหม
ใช่ไหมเอาถ้าเป็นอาจารย์ก็ต้องทำดู
โชว์ นี่ดู ใช่ไหม นี่เป็นไง
แค่เนี้ย
ทำเป็น
ไม่เป็น
นี่เปลี่ยนเป็นชามครับเป็นไงเป็นไง
เอา เฮ้ยนี่เป็นชามถ้วยข้าวต้มแล้ว
เป็นไงเป็นไงโอ้โหเป็นไงโชว์
เอาอันนั้นเป็นพานแล้วเอา อันนั้นเป็นพานแล้วเนี่ย
skill แต่ว่าเราซื้อฟังออกเอาเป็นว่าผมสนใจจะทำผมต้องฝากตัวเป็นศิษย์คุณนิรุตสนใจไหม อาจารย์
อะไรสาวซื้อ
สอนหน่อยได้ไหม
รับไปลูกศิษย์
เราเป็นลูกศิษย์
แหม่คุณผู้ชมครับการปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆในรายการทีวีที่คนปั้นทำเหมือนทุกอย่างง่ายไปหมดนั้นใครจะไปรู้ว่าพอได้ทำจริงแล้วมันยากเอามากๆเลยครับและงานแบบนี้จะต้องใช้ความปราณีตแบบสุดๆไปเลย
ผมได้ชามข้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับหรือจะไปใส่น้ำชาก็ได้ครับ โอ้โห สุดยอดพี่เอ๋ ชิ้นเดียวในโลก
เราไม่กลัวเราไม่กลัวหรอก
จากมือมอมแมมเนี่ย โอ้ นี่ครับมีลายด้วย นี่ครับท่านผู้ชม
สบาย
มีลายของเขาเอง
เหมือนเดิม
นี่ เราซื้อ very nice สวยมากเลยมอบให้ท่านผู้ชมเลย มอบให้ท่านผู้ชมเลยครับ
คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสครับลองมาทดลองเล่นดินเหนียวอย่างเรา <laughs> ในคำนี้
นี่ต้องดินเหนียวจริงๆนะ
ดินเหนียวจริงๆแล้วดินทำเครื่องปั้นดินเผานี่มีถึง5ชนิดเลยครับดินเหนียวเป็น1ใน5นะฮะที่ได้รับความนิยมพอสมควรจะมีดินขาวมีอีกหลายดินเลยนะครับ